อะไรเอ่ย กินได้บ่เบื่อ กินทุกมื้อก็ได้ คำตอบของแต่ละคนก็บ่คือกัน แต่สำหรับของนิตยาแล้ว ก็คือส้มตำ กินได้บ่เบื่ออีหลี กินได้ทุกวันจริงๆ กินยามใดก็แซบยามนั้น บ่ได้ตำเอง ซื้อมาจ้า ซื้อมา เป็นตาแซบบ่ กินตั้งแต่ยังน้อย เท่าทุกมื้อนี่ แต่ก่อนกินตำบักหุ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ เป็นของคู่กันก็คือผักกระถิน ผักกระถินอ่อน ผักกระถินแก่ คันบ่มีหมากกระถิน ก็เป็นยอดกระถินอ่อน คู่กัน แต่มื้อนี้มีกะหล่ำ มีหยังนี่ ผักก้านจองที่เพิ่นเอิ้น ผักกระถิน ขนมจีน แคบหมู แก้เผ็ด แก้เผ็ด น้ำอ้อย รสชาติหอมหวาน สมัยเป็นเด็กน้อยกินกับข้าวเด้อเนี่ย น้ำอ้อยเนี่ย ใหญ่ย้อนข้าวกับน้ำอ้อย อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เป็นกับข้าวของเราสมัยเป็นเด็กน้อย ก็คือน้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ กินกับข้าวหมดเลย ขาดไม่ได้ ข้าวปุ้น ของแก้เผ็ดเตรียมมา ก็จะมีน้ำอ้อย น้ำอัดลมหวานๆ เย็นๆ เตรียมพร้อมแก้เผ็ด คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ มากินกันจ้า มา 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 มา